สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Apple Future นะครับ วันนี้ ก็จะมาเล่นเกม Toca World Toca World นะครับ เฮ้ยนอนยาวๆหน่อยแก นอนหลอดหน่อยเงียวไป อ่ะเงียบ ทำความสะอาดห้องโดยการเอาไปทิ้งขยะนะคะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าเกิดเราเอาทิ้งขยะเนี่ย มันก็จะไป อยู่ในนี้ครับทุกคน อ่ะ โอ้โห คงอีกนานอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะหัวสะเก็ต คนนี้เขามีปืนมือปลอมนี่ ไอ้พวกนี้น่ารัก เก็บไหมเก็บไหมอ่ะอยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อน อยู่ด้วยกันเลย เออ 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 โอ้โห เฮ้อ เออ เออ โอ้โห เดี๋ยว ขาดเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวปัญหาคือจะแกะหมดไหม นั่นไม่ใช่ แต่ปัญหาคือจะเอาออกหมดไหมก่อน ไม่ได้เล่นนานก็แบบนี้แหละทุกคน โอเค เครื่องหยุดแล้วแสดงว่าไม่มีของแหละ โทรศัพท์ เฮ้ย มันฟลิปได้ใช่ไหม นี่ แล้วนี่ POV โอ้เป็นชุดเซ็ต เดี๋ยว นี่คือเครื่องอะไร โอเค รีบปิด รีบเก็บเร็ว มันไม่สำหรับ อ๋อ เฮ้ย อันนี้มี อ๋อ ช่วงนี้มัน ไม่รู้ว่ามันเลยหรือว่ามันถึงหรือว่ามัน วันนี้เลยหรือว่ายังไง ก็ไม่รู้นะ มันคืออีสเตอร์ ระบายไข่อีสเตอร์ แต่เรากินไม่ได้เนาะ แล้วก็ทำให้แตกไม่ได้ด้วยนะ นี่สามารถ ระบายได้ ระบายทิป ต้อง1 2 3ถึงจะมีลายครบนะ เดี๋ยว กดแล้วนะ กดหน่อยแย่ โอ้มาแล้ว มันบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะโอเคเราควร ทำความสะอาดก่อน โอเคเก็บ เดี๋ยวไอ้นี่ยังไม่ได้เก็บเลย เอ๊ะอ๋อ เดี๋ยวสิ จะเก็บ โอ๊ย ปล่อยมันไปเลยทุกคน ปล่อยมัน เดี๋ยว มันเข้าไปในนี้ ปล่อยมันลงไปถังขยะไปเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงมันก็ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ดี น้ำหอม มันควรจะอยู่ในเซตนี้ นี่คือ F A R เป็น สมุดที่มีปากกาเขียนด้วย มันน่าจะเปิดสมุดแหละ น้องหมา น้องหมาเอาไปหน่อยลูก อุ๊ย อุ๊ย แฝด แฝด มีกล้องด้วยแชะแชะแชะ โอ้ อ๋อ อ๋อ น่าจะเซตอีสเตอร์แน่เลย มีอะไรด้วยเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดเราเอา อันนี้ออก ดูไม่ออกเลยว่าเป็นผมอะ อันนี้ออก เดี๋ยวคนอื่นจำไม่ได้ อ๋อ อันนี้มันตัวเดียวกันเลย แต่ปัญหาคือทำไม ไม่สองตัว อ๋อ เสื้อ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียว เฮ้ย มานอนหน่อย อ่ะ เรามาเสียเวลากับ อันนี้มันนานมาก ชอบเพลงอะ ที่วันนี้เราก็จะไปทำผมกันหน่อย นะ เดี๋ยวทุกคน อันนี้ขอบอกแป๊บนึงนะ ผมตัวละครอันเนี้ยไอเนี่ย วีทูเบอร์ของผมเนี่ยมันคือ ผมสีเหลืองเข้มๆนะทุกคน เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่พื้นที่ผม มาฝากไว้ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอไป อันนี้นะครับทำผม โอเคครับ ผมจะมาช่วยนะครับ เดี๋ยว คนเดิมใช่ไหม โอเค เอาผมทรงไหนดีครับ ทรงนี้น่าจะเหมาะกับคุณนะครับ เฮ้ย เจ้าทรงนี้ทำไมเราทรงไปเรียบเปลี่ยน ฮึบ อันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี เรียบเร็ว โอ้ ผลนี้ก็ดูพอได้นะ อย่าเอาหัวล้าน อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงที่มีเส้นชายเป็นนิดนึง โอเค ต่อไปเชิญใส่ เดี๋ยวขอ ไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคุณใส่เสื้อนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาฝากไว้นะครับ ไปเชิญนั่งเลยครับ โอเค ขอล้างผมนิดนึงนะครับ เอาผมสีอะไรดีครับ สีเหลืองครับ โอเค สีเหลือง ใช่ไหมครับ ใช่ครับ สีเหลือง สีเหลือง เหลืองแบบนี้มันก็จะดูดีหน่อย แล้วเอาสีส้มเลยไหมครับ สีน้ำเงินละกันครับ โอเค นี่สีผมที่ผมชอบ ขอบคุณนะครับ ไปกันนะคะ จ่ายตังค์ เดี๋ยวคุณ อะไรเหรอครับ คุณลืมเสื้อน่ะ ฮะ ฉันลืมเสื้อ โอ้โอ้ โอ้โห เกือบจะขโมยไปแล้วนะเนี่ย เย้ ไม่ได้จะขโมยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมไปหน่อยนะครับ โอเค เก็บเสื้อ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ทำผมชิดดิ ทำผมชิดแล้ว แต่จะว่าไปผมยังไม่แห้งเลยผมของคุณยังไม่แห้งนะครับรอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับเชิญนั่งอ่านหนังสือรอเลยนะ ฉัน ลาลาลา อยู่ห่างอยู่ไกลอยู่ห่างอยู่ห่าง อยู่ห่างอยู่ห่าง เดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นโรคจิต ว่าแต่ ร้านที่นี่เขา มีลูกค้าเยอะไหมเนาะ วันเนี้ย ขออันนี้ครับขอนี่ขอ ค่ะขอค่ะขอค่ะโอ้ยขอตัดผมหน่อยครับ พร้อมได้พร้อมได้ โอ้ยฉันมาสายขอโทษนะครับ คุณผู้หญิงครับเจ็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 บ ทีนี้มันอึดอัดเกินไปแล้วอึดเดี๋ยว มันอึดอัดเกินไปแล้ว เก็บสมุดดีกว่าเก็บสมุด บ๊ายบาย โอเคทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับจากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง Number Future แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย